และสำหรับเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอตัวนี้ครับคงจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยกล้าพูดเต็มปากครับว่าเพื่อนๆนะครับที่รับชมอยู่อย่าไปหาทำตามที่ไหนเด็ดขาดเพราะว่าภายในวันนี้ครับผมจะแกล้งนะครับเตะบอลเข้าโกหรือฝั่งตัวเองไม่ว่าผมจะอยู่ทีมไหนหรือสีไหนก็ตาม เรียกได้ว่าคอนเทนต์จะจัดคอนเทนต์โคตรสิ้นคิดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับผมเรามีฝั่งไหนบ้างวะเดี๋ยวนะผมอยากได้เป็นแนวหน้า จริงๆถ้าเกิดได้แนวหน้าเนี่ยเราจะนะครับได้ดีกว่านะแบบชิงบอลปุ๊บเข้าโกลตัวเองเลยนะครับ โอเค เอาสีดำมีคนยืนเล่น Facebook ชิบหายละไอ้หมอนี่โยกหลอก ไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิงนี่ไงช่วยยิงไปแล้วหนึ่งนัดนี่เรียบร้อยเรียบร้อย เต้นโยกไปเต้นโยกไปมี reaction ไหมไม่มียังไม่มี reaction มารอบนี้เลือกครับเลือกครับผมจะอยู่แนวหน้าผมจะอยู่แนวหน้าเพื่อที่มันจะทำประตูนะครับได้ดีกว่าเมื่อกี้คือแบบเราผมไม่ได้อยู่แนวหน้าไงเพื่อนๆมันเลยแบบชิงบอลได้ยากสักนิดนึงนะครับรอบนี้บอกเลยแน่นอน แน่นอนแห่งการโดนด่า <laughs> เล่นบอลยังไงให้โดนด่าครับอยากโดนด่าจังเลยครับ <laughs> อยากโดนด่าเสพติดนะความเจ็บปวด ดูเหมือนว่ารอบนี้ครับจะมีในส่วนของสีน้ำเงินและสีแดงโอเค อยากดูเหมือนกันแน่แต่เหมือนว่าบางทีมันบั๊กนะตอนที่ตัวละครเดินมาเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนแบบมีใส่อ c เซสซอรี่นะผมของผู้เล่นอันนี้อยู่โอเค โดดมาอย่างนี้ว้าวว้าวว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิง ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณ <laughs> แล้วก็เต้นอะไรก็เต้นความด้วยว่าเต้นด้วยความมั่นใจมี reaction ไหมไม่มีตอบไม่มีตอบ ยังไม่มี reaction เฮ้ยจ้าว้าว้านี่ว้าโอ้ว้าว้าอย่าแย่งกูเฮ้ให้กูยิงเฮ้ เอาจะยิงให้จะยิงให้จะยิง <laughs> จะยิงให้ ไม่มันอยู่ทีมเราเมื่อกี้มันอยู่ทีมเราผมนึกว่าฝั่งตรงข้ามมาแย่งไม่ใช่ ฝั่งเดียวกันมาแย่งสีแดงทำดีเกินไปมันเพื่อนโอ้โหแล้วผมแผนการไส้ศึกล้มเหลวอ่ะคือมัน <laughs> ที่ผมมันโหดเกินจริงๆมีแต่ตัวโหดๆไอ้นี่ยิงไป100 กว่านัดฮัลโหล ไม่ได้ไม่ได้เองจะทำดีกันไปไม่ได้ โอเคโอเคว้าวว้าว ว้าวโอ้มาอย่าได้ทำดีเกินไป อย่าได้ทำดีเกินไปงงงงงง <laughs> มีคอมเมนต์ไหมไม่มีคอมเมนต์ยังไม่มีคอมเมนต์เลยงงเลยงงเนี่ยไม่งงได้ไง <laughs> อ่ะไปวิ่งไป awaken จังหวะนี้ ชีโดซะด้วย การตื่นขึ้นแล้ว skill B ไหมใกล้ไปบอกวะ ถ้าใกล้ไปมันติดคานนะโอเคดูเหมือนว่าเขาจะคำนวณมาแล้วคำนวณว่าไม่ติดคาน Shadow เต้นท่านี้นี่คือท่าเต้นนะครับแห่งการเหยียดหยาม ที่แท้ทรู ว้าวว้าวสไลด์ไม่ได้ด้วย <laughs> สไลด์ไม่ได้ เฮ้ยส่งมาไม่ได้ไม่ได้ผมต้องชิงบอลนี่วะ เอ้ย อะไรกันอะไรกัน ไม่ได้เอ้าโอ้ย ฉันอุตส่าห์จะช่วย ผมจะช่วยมันแต่มันอาจสกัดขาผม อะไรวะเนี่ยคนอุตส่าห์จะช่วยอ่ะ แต่ถือว่าสีผมเล่นโหดมากนะครับ นี่ โอ้โหโอ้โหผมไอ้นี่เริ่มรู้ทันแล้วว่าผมกระโดดมันจะสไลด์แสดงว่าผมต้อง ไม่กระโดดเว้ย ผมต้องไม่กระโดดนะครับ โอเคโอเคโอเค แล้วจังหวะนี้โล่งๆจังหวะนี้โล่งๆขอยิงได้ไหมขอยิงได้ไหม อย่ายิงโอ้ skill ต้อง skill ด้วยเหรอวะ นัดเมื่อกี้สกิดก็ได้มั้งจริงๆมา แล้วผมไปอย่างนี้เลยไงผมไปอย่างนี้เลยไงโล่งๆเลยไงจังหวะนี้ครับไส้ศึกมาแล้วครับว้าว skill ด้วยนี่แน่ content ไหม <laughs> เอ้ยไม่มีคนหัวร้อนเลยอ่ะผมไม่ได้ปฏิกิริยาหรือคอมเมนต์หรือ feedback เลยเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เฮ้ยย่า ว้าโอ้โหโอ้โหเน้นๆทุกนัด เกินครึ่งของฝั่งนั้นที่ยิงได้ก็ผมนี่แหละครับ <laughs> เฮ้ยไม่หนุกเลยอ่ะ ผมไม่ได้รับ feedback เลยไม่ได้รับคำด่าอยากโดนด่า <laughs> ไม่มีการตอบรับเลยฮัลโหลอะไรเนี่ยรอบนี้ผมว่าผมจะมาเปลี่ยนสไตล์ไว้ผมจะเล่นสไตล์นะครับที่ วิ่งเร็วที่สุดในเกม ทีเดียวได้เลยว่ะหรือว่ามันเกิดมาเพื่อผม <laughs> ชิกิรินี่ไงสไตล์ที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับต้องมาคู่กับ buff สุดโกงด้วย buff อันไหนวะ ต้องโอ้โหผมไม่อยากจะสุ่มอันนี้ออกเลยวะมีแต่อันดีๆว่ะ monster เอา monster นี่แหละดีที่สุดแล้ว the best อยากอยู่แนวหน้าโอ้โหโดนแย่งแนวหน้าไปหมดแล้วครับ ไม่ได้ <laughs> เอ้ยหรือผมจะลองเป็นโก <laughs> เป็นโกแล้วยิงบอลเข้าตัวเองก็ฮาดีนะครับทุกคนเฮ้ยแล้วฝั่งสีดำโอ้โหเข้ามาสีดำก็ทำดีอีกแล้วเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ผมจะสกัดดาวรุ่งสีดำเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ได้สีดำจะทำดีได้ไงไม่ได้หรอกสีดำต้องทำดีไม่ได้นะครับ ส่งมาส่งมาโอ้โหไม่มีใครส่งจังหวะนี้คงไม่มีใครอยากส่งบอลให้ไส้ศึกอย่างผมนะครับเพื่อนๆจะเรียกว่าไส้ศึกก็คงไม่เชิงอย่างผมนี่ต้องเรียกว่าไส้เน่านะครับ ว้าวโอ้สไลด์ไม่ได้โอ้โห โอ้เอาวิ่งเร็วเอาแข่งได้แข่งได้แข่งได้นักวิ่ง100 เมตรครับนักวิ่ง100 เมตรครับว้าวว้าวนักวิ่ง100 เมตรครับว้าวไม่เข้าอ้าวชิบหายส่งมาสวยอย่างนี้สวยอ่ะไส้ศึกไส้ศึก <laughs> ของจริงของจริงเต้นแบบยิงเข้าด้วยความมั่นใจนะครับ <laughs> โอ้โห โอ้โห ส่งมาเพื่อนอ้าว AFK แล้วหนึ่งโกฝั่งนั้น AFK แล้วหนึ่ง ไปแล้วครับด้วยความเร็วโอ้ไปเลยจูไม่อยู่แล้วจ้านี่นี่นี่ยิ่งแบบวิ่งแบบลมกดวิ่งแบบลมกดไงจังหวะนี้ครับช้อนไปหนึ่งทีว้าวอ้าว อ้าว อ้าวไส้ศึกเหวอเลยยิงไม่เข้า ไส้ศึกเหวอเลยยิงไม่เข้าอะไรอะไร สไลด์ก็สไลด์ไม่ได้ Energy หมดแล้ว โอ้โหนัดนี้ไม่เข้าก็หมดคำจะพูดจริงๆหมดคำจะพูดจริงๆไอ้นี่ถือว่ามาโหดมากอ่ะเขาเอารหัสไก่มาเล่นเหรอวะ ใช่ไหมคือดูทรงแล้วไม่น่าจะใช่ผู้เล่นธรรมดาเพื่อนๆ เขาอาจจะแบบเอารหัสไก่มาเล่นหรือว่ารหัสหลักเขา <laughs> รหัสหลักแล้วเล่นขนาดนี้ถือว่าโหดนะจริงๆแล้วเราถือถ้วยแชมป์ด้วยไง สภาพเราไม่น่าถือถ้วยแชมป์นะ <laughs> น่าจะถูกเนรเทศออกจากทีมนะ <laughs> จริงๆ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้อ่ะติดด้วยความมั่นใจ ไม่ต้องงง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  <laughs> เฮ้ยทำไม เหงาเริ่มทำไปทำมาเริ่มเหงาแล้วนะจริงๆคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย คือแบบไม่ได้ยิน feedback เลย วู้ฮู้ วู้ฮู้โอ้เซฟได้เฮ้ยส่งมาเพื่อนส่งมาส่งมาเขาอยากส่งให้ผมไหม ต้องส่งให้เราแล้วเราคือคนเดียวที่แบบช่วยได้เนี่ยทีมตอนเนี้ย ใช่ไหมวะเราคือคนเดียวเหรอวะ โอ้ยสไลด์โอ้ ulti ซะด้วยไม่ใช่ ulti เขาเรียก skill ไปบ้า ส่งมา ส่งมาจี้สีดำเต็มหน้าประตูเลยเนี่ย <laughs> จริงๆ แล้วผมวิ่งอย่างนี้ โอ้โห บอกเลยสุดยอดโอ้โหอย่างนี้ แล้วผมยิงนี่ยิงด้วยความมั่นใจยิงด้วยความ <laughs> มั่นใจ ยิงแล้วก็เต้นโชว์ด้วยความดีใจว่าเฮ้ยฉันทำประตูได้แล้วฝั่งตัวเอง โอ้โห โอ้โห คือจริงๆอ่ะอันนี้เขาเป็น goal player ใช่ไหม เป็นตัว player นะครับไม่ใช่ goal แบบว่า bot นะ bot อาจจะสามารถรับได้สบายกว่านี้นะผมคิดว่านะครับ ไปแล้ววิ่งครับวิ่งใส่ฝั่งตัวเองอย่างเดียวครับได้เราก็แบบมุ่งมั่นมุ่งมั่นมุ่งมั่นที่จะยิงฝั่งตัวเองแน่นอนเรามุ่งมั่นนี่เรามุ่งมั่นเรามุ่งเน้น <laughs> 4-0 เนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับได้มาเพราะความปัญญาอ่อน <laughs> ได้มาเพราะความปัญญาอ่อนตัวเองนะครับ แล้วก็วิ่งวิ่งไงยิงความเร็วยิงความเร็วอย่างเงี้ย โยกหลอกทีมตัวเองหนึ่งทีโว้โหโว้ 5-0แล้วพี่น้อง 5-0แล้วพี่น้อง <laughs> กูโดนจำชื่อแล้วไป report แน่เลยวะและก่อนจะจบเนื้อหานี้กันไปครับผมรู้ครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะคอมเมนต์ครับไม่พอใจกันซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นคอนเทนต์ขยะใช่ครับมันเป็นคอนเทนต์ขยะ เพราะงั้นครับอย่าไปหาทำตามที่ไหนครับไม่งั้นสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่แตกต่างจาก toxic นะครับเตะเข้าฝั่งตัวเองครับ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย <laughs> ผมก็คิดว่าผมคงจะแบบไม่ได้ไปเล่นนอกรอบครับแบบนี้ที่ไหนแล้วนะอันนี้คือแบบเล่นทำคลิปเฉยๆแนวผม